เข้าครัวกัน วันนี้สอนทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ มาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ เราใช้เส้นสปาเกตตี้เบอร์ 5 นะคะของ SAN REMO นะ มะเขือเทศ 1 ลูก หอมหัวใหญ่ 1 ลูกนะคะนำมาล้างน้ำสะอาดนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เรานำมะเขือเทศและหอมหัวใหญ่นะ มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลยนะคะ และเตรียมหมูบดหรือไก่สับนะคะ อันนี้ใช้ 500 กรัมนะสำหรับ 2-3 ท่านนะคะ มาเตรียมเส้นสปาเกตตี้กันค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะ ให้พอดีกับเส้นที่เราจะเอานำมาลวกนะ และเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หยดน้ำมันเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะ ตัวนี้นะใช้ประมาณ 10-12 นาทีนะคะสำหรับเส้นเบอร์ 5 ที่ใช้นะคะ และคอยดูเส้นนะคะไม่ให้นิ่มจนเกินไปนะ ให้ข้างในมันมีความกรุบเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นน้ำเย็นนะคะ มาทำซอสสปาเกตตี้กันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็นำหมูบดหรือไก่สับที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปผัดในกระทะนะคะ และเติมหอมหัวใหญ่ที่หั่นไว้ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ และตามด้วยซอสมะเขือเทศ อันนี้ใช้เป็นซอสไฮสูตรอิตาเลียนนะคะ จะเป็นซอสเข้มข้นนะ เติมประมาณ 1 ถ้วยแล้วแต่ความชอบนะคะ หอมมากค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเติมออริกาโน่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วจ้า สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ เป็นไงล่ะคะ น่ากินไหมคะ ยังไงฝากเซฟคลิปไว้ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ไปให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันเมนูหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย